สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Mon jung นะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันไปหาอะไรกินกันครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครับ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I'll show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back.
เต็มถังครับ เก้าห้า รถผมเติมทีนึงก็ใช้ได้เกือบสิบกว่าวันนะครับ เอาไว้ซื้อกับข้าววิ่งแกงครับ ไปทำงานวิ่งไปกลับไม่ไกลครับ สายจอดครับ วันนี้นะครับเบนซินเก้าห้า สามสิบแปดบาทนะครับ วันที่ผมลงคลิปก็คงถึงสี่สิบบาทแล้วล่ะครับ คนที่ใช้รถใหญ่ล้าวเลยครับ รถผมจุได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับ เติมไปอีกประมาณสามลิตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไปครับ ไปหาอะไรกินกัน เจอเป้าหมายแล้วครับ ร้านลูกชิ้นไม้ละห้าบาท มีหลายอย่างอยู่นะครับ มีลูกชิ้นปลา มีชีส มีฮอทดอกไก่นะครับ เอ็นหมู เอ็นไก่ ไส้กรอกแดงนะครับ ยอไก่ ขายไม้ละห้าบาทก็หยิบกันเพลินเหมือนกันนะครับ คนหนึ่งอย่างน้อยต้องมีสี่ห้าไม้ครับ อันนี้เป็นเอ็นอะไรครับเนี่ย
เนื้อจ้าฝั่งตรงข้ามหมูค่ะ
เป็นเนื้อ ครับ อุ่นครับ ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะครับ
แปลงคีบได้เลยนะจ๊ะ
ครับ มีแตงให้ด้วยครับ แต่ผมไม่ดีกว่า บรรยากาศในซอยนะครับ ในวันที่ไม่มีตลาดนัด เวลาประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ กม.สิบเอ็ด ก็จะประมาณนี้ครับ เอ็นเนื้อนะครับ ก็ได้อยู่ครับ ลูกชิ้นไม้ละห้าบาท บางที่ก็เสียบสี่ลูกนะครับ ไม้หนึ่ง ลูกเล็กนะครับ อันนี้ฮอทดอกไก่ครับ น้ำจิ้มน่าจะเป็นสูตรน้ำมะขามครับ ไม่เท่าไหร่ครับ มันต้องออกเปรี้ยวเค็มหวานนะครับ อ่านี่อะไรครับ
แหนมหมูจ้ะ หมูสด
หมูสด ขายไงครับ อันเท่าไหร่
อันละสิบบาทจ้ะ
เอาอันนึง สดกว่าแหนมก็ไม่ค้าแล้วล่ะครับ อันนี้ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้ะ
เอาเนี่ยครับ ก็
นี่อันหนึ่ง
ครับผม ไก่ เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เป็นสี่สิบจ้ะ ของพี่ของพี่
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ ครับ เนี่ยครับ สี่สิบห้าบาท มื้อค่ำในกรุงเทพ แหนมสดนี่ก็จะห่อเหมือนข้าวต้มมัดนะครับ บางที่เนี่ยก็จะมีพลาสติกห่ออยู่ข้างในด้วยนะครับ เห็นมัดข้างนอกใหญ่ๆนะ ข้างในนิดเดียวนะครับ มันจะใหญ่ตรง ใบตองที่เป็นหมอนรองข้างในนะครับ มันเลยดูใหญ่ ไก่ย่างครับ สิบบาท ตามด้วยข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ไส้กรอกอีสานก็ไม้ละสิบบาทครับ เป็นไส้กรอกย่างครับ เป็นไส้กรอกข้าวนะครับ ผมจะชอบเป็นวุ้นเส้นมากกว่า ไก่ยอนะครับ หน้าตาน่ากินแต่ไม่เท่าไหร่นะครับ แป้งเยอะไปหน่อย แหนมสดครับ ได้อยู่ครับ มันจะออกเปรี้ยวเค็ม แล้วพบกันใหม่ครับกับช่อง Mon jung ครับ นำเรื่องราวชีวิตดีๆมาฝากครับ สวัสดีครับ